สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะ ว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร ก็อย่าลืมค่ะส่งวันที่เดือนปีพศ และเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะ จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะ เอาละค่ะเราก็เข้ามาดูในเนื้อหาสาระเลยนะคะจะเห็นได้ว่าที่ลัคนาของท่านนั้นมีดวงดาวทับลักอยู่ถึงสองดวง ก็คือดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำและก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับการเงินการงานของท่านนะคะ ดังนั้นค่ะในตรงจุดนี้นะคะ จิราก็ขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินของท่านก่อนเลยนะคะ ในช่วงก่อนหน้า นี้นะคะ ดาวการเงินของท่านนั้นอยู่ในเรือนของเขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดก็ถือว่าการเงินนี่นะคะ ดีมาตลอดเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ และหลังจากนั้นนะคะของวันที่สองกันยายน ดาวดวงนี้ค่ะ ก็โคจรกลับไปทับที่ลัคนาของท่าน ถึงแม้ว่าดาวดวงนี้นะคะ จะเดินโคจรวิปริตถอยหลังกลับไปก็จริง แต่ก็ทับที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งที่เด่นดี ถือว่าไม่เสียค่ะ ให้คุณแก่ท่านเช่นเดิมนะคะ การเงินของท่านอาจจะมีเข้ามาอย่างในลักษณะที่ว่าอาจจะได้จากการงาน อาจจะได้ความเหนื่อยยากลำบากของท่าน อาจจะได้จากงานประจำต่างๆเหล่านี้ค่ะ และในตรงจุดนี้ด้วยความที่ท่านมีความมุมานะพยายามนั้น ก็นำมาซึ่งการเงินที่เข้ามาอย่างมากมายนั่นเองนะคะ และดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ยังมีความหมายในเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังมีเกณฑ์นะคะ จะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดคิดเสมอๆคำว่าโชคลาภนี้นะคะ ยังอาจจะมีความหมายถึงโอกาสดีๆ บางท่านนะคะ อาจจะมีโอกาสอะไรที่เข้ามาให้เขาได้จับต้อง ได้มีโอกาสดีๆ ที่ได้ทำแล้วนำมาซึ่งผลประโยชน์หรือรายได้นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะว่าดาวดวงนี้เดินคู่กับดาวการงานก็คือดาวพระศุกร์นั่นเอง และจิราก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานร่วมกันไปเลยนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ดาวพระศุกร์เดินมาดีได้ตลอดค่ะ ตั้งแต่อยู่ที่ภพการงานในตำแหน่งเกษตรเข้าภพโชคลาภแล้วก็เข้ามาถึงอยู่ในเรือนวินาศแต่เขายังได้ตำแหน่งราชาโชค และในช่วงระยะเวลานี้เขาก็มาทับที่ลัคนาของท่าน และอยู่ก็ร่วมกับดาวพระพุธอย่างนี้นะคะ การงานของท่านนะคะไม่เสียเลยนะคะ การงานมีเข้ามา ในเมื่อการงานมีเข้ามา การเงินก็มีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ บอกได้เลยนะคะ ต้องพูดคำว่า งานคือเงินเงินคืองานเลยนะคะช่วงระยะเวลานี้แม้กระทั่งตัวของท่านเองในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็จะมองหาลู่ทางต่างๆมองหาโอกาสต่างๆในการที่จะทำเงินหรือในการที่ท่านจะทำกำไรเข้ามานั่นเองค่ะแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ได้เสียหายไม่ได้ผิดนะคะท่านสามารถทำด้วยนะคะเพราะดวงดาวเปิดให้ท่านแล้วท้องฟ้าเอื้ออำนวยให้ท่านแล้วนะคะอยู่ที่ท่านผู้ชมเองค่ะว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมมักจะเกิดความรู้สึกนะคะ ใจร้อนนะคะทำอะไรบู่วามค่ะตัดสินใจอะไรไวนะคะแต่มีความอดทนน้อยนะคะทำนะตัดสินใจทำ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 สักพักนี้โอ้ยเบื่อแล้วไม่อยากทำก็จะมีอารมณ์เช่นนี้ด้วยเพราะฉะนั้นค่ะจากจุดตรงนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะลองเอาคำพยากรณ์ของจิลาแล้วไปปรับนะคะกับท่านผู้ชมเองว่าเป็นเช่นนี้หรือเปล่านะคะ ถึงแม้ว่าการเงินจะดีการงานจะเด่นอย่างไรนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในช่วงระยะเวลานี้บริหารการเงินให้ดีๆด้วยนะคะในเมื่อนะคะดาวตัวตนของท่านเองก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินรวมกับดาวการงานนะคะในช่วงปลายเดือนนั้นก็โคจรเข้ามาสมทบด้วยในตรงจุดนี้นะคะก็ขอให้ท่านนะคะ พยายามนะคะบริหารให้ดีๆนะคะการเงินอาจจะมีเกณฑ์การออกด้วยเช่นเดียวกันเมื่อดาวพระอาทิตย์เข้าการเงินนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะออกอย่างที่จิลาบอกนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอาจจะออกไปเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือเอาไปลงทุนเกี่ยวกับอะไรต่างๆนะคะก็ไม่ได้เป็นผลเสียหายอะไรนะคะก็ต้องบริหารให้ดีๆด้วยนะคะ การเงินก็ดีการงานก็เด่นเราก็มาดูนะคะในเรื่องของความรักและความผูกพันของท่านค่ะ ในตรงจุดนี้นะคะในภพความรักนั้นมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนดาวพระราหูนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วดาวดวงนี้จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีครึ่งค่ะความรักของท่านนะคะดีนะคะถ้าท่านใดที่ยังโสดก็มีเกณฑ์นะคะจะเจอคนที่ใช่บางท่านนะคะก็อาจจะเจอคนที่เป็นชาวต่างชาติหรือจะไปเจอคนที่ดีนะคะมีชื่อเสียงมีเครดิตที่ดีในวงสังคมเช่นนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะคู่ครองของท่านนะคะถ้าทำงานอยู่การงานของเขาก็มีตำแหน่งที่หน้าที่การงานที่ดีมากๆค่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าถ้าเป็นงานส่วนตัวนะคะการงานของเขาก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมก็จะมีนะคะสตรีเพศนะคะให้การสนับสนุนแก่ท่านนั่นเองนะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะในเรื่องอันดับต่อไปนะคะที่มีความสำคัญมากๆก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาประมาณเกือบสองปีนะคะท่านอาจจะนะคะเป็นคนชอบคิดมากนะคะชอบเครียดชอบวิตกกังวลและโดยเฉพาะดาวพระเสาร์นะคะช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรวิปริตนะคะเดินถอยหลังเช่นเดียวกันท่านก็จะมีความเครียดเป็นทวีคูณยิ่งมีดาวพระเกตนะคะมาเสริมอีกนะคะก็ยิ่งจะเครียดเข้าไป มากอีกเป็นทวีคูณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จิราจะขอแนะนำก็คืออะไรนะคะ ถ้าท่านทำไม่ได้หรือแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ขอให้ปล่อยวางไปบ้างนะคะ อาจจะหยุดนิ่งๆคิดสักเล็กน้อยนะคะ อย่าตะบันคิดต่อไปว่าในเมื่อหาทางออกไม่ได้ก็คิดอยู่นั่นนะคะ จะทำให้ท่านเป็นโรคประสาทหรือไม่ก็จะปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ แล้วก็ให้เรามาระวังในเรื่องของกระดูกนะคะ และก็กล้ามเนื้อด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การรักษาพยาบาลนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ท่านยังโชคดีมีตรงจุดนี้ค่ะ ถ้าดาวดวงนี้นะคะ อยู่ในจุดที่ไม่ดีนะคะ ท่านก็อาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หนึ่ง อย่าคิดมาก สอง ต้องใจเย็นๆนะคะ ทำอะไรก็ขอให้มีสติทุกขณะจิตด้วยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ